โครงการอาคารบังคับน้ำบ้านเจ๊ะเก พร้อมระบบส่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นโครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำแห่งแรก ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า รับโครงการอาคารบังคับน้ำบ้านเจ๊ะเก พร้อมระบบส่งน้ำ ไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎร ตามที่นายอารงมะแม ราษฎรบ้านเจ๊ะเก หมู่ที่ สอง ตำบลบางโงสโต อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส ได้มีหนังสือขอนำความกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานโครงการชลประทาน เพื่อช่วยเหลือราษฎรหมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด และหมู่ที่ แปด ตำบลบางโงสโต ซึ่งขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร สำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด กรมชลประทาน ได้ดำเนินการวางแผนและก่อสร้างโครงการ เพื่อช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ ให้มีน้ำสำหรับการเกษตร อุปโภค บริโภค และการเลี้ยงสัตว์ รวมทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการส่งน้ำ และสร้างโอกาสให้กับราษฎรในพื้นที่ หมู่ที่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด และหมู่ที่ แปด ตำบลบางโงสโต อำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ผมชื่อนายอารมณ์มะเม รัษฎรหมู่สองตำบลมังกรสโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาส ก่อนสวัสดิการนั้น ต้องคุย ราษฎรในตำบลมังกรสโต ห้าหมู่บ้าน หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่เจ็ดหมู่แปด ลำบากมากเลยเลี้ยงสัตว์ก็ ไม่ได้ ทำนาก็ไม่ได้ ราษฎรในหมู่บ้านก็ใช้น้ำไม่ได้ น้ำแห้ง ลำบากสุดเลยน้ำกินก็ไม่มีแห้งหมดเลยในบ่อตามหมู่บ้าน ฤดูแล้งก็ทะเลทรายไม่ใช่ทะเลน้ำ มีแต่ทรายในคลองนี่ สระก็ตายทุกๆวันเลยสิบกว่าปีใช้น้ำอบต ตอนนั้นก็ รถดับเพลิงก็มาแจก ให้ชาวบ้านชาวชาวบ้านใช้ น้ำ ก็ น้ำจากอบต แบ่งด้วยลำอาบน้ำละหมาดกิน เราก็เวลาน้ำไม่มีก็ วันละครั้งอาบน้ำ น้ำไม่พอนะ ถ้า นี่ก็ดีขึ้นใช้น้ำได้เยอะ เลี้ยงสัตว์ ทางการเกษตร ราษฎรก็ดีใจ มากๆมีโครงการนี้ ได้ใช้ชีวิตปกติ เรียนเลี้ยงสัตว์ ทางทางการเกษตรก็ดีขึ้น เพราะน้ำก็มี ประชาชนก็ ดีดีมากเลยตอนนี้ มีน้ำใช้ ขอขอบคุณพระองค์ท่านที่ได้ จัดทางโครงการ ประกันน้ำ ของ ตำบลบางสโต และก็ ราษฎรอยากขอบคุณพระองค์ท่านมากๆ
โครงการอาคารบังคับน้ำบ้านเจ๊เกพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่บริเวณ บ้านเจ๊เกหมู่ที่สองตำบลบางโงสโตอำเภอละแงะจังหวัดนราธิวาส ลักษณะโครงการประกอบด้วยท่อระบายน้ำขนาด สองจุดห้าศูนย์ เมตรคูณ สองจุดห้าศูนย์ เมตรจำนวนสามช่อง ท่อระบายน้ำปากคลองส่งน้ำฝั่งขวาและฝั่งซ้ายจำนวนสองแห่ง คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวารวมความยาวทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย เมตร คลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งซ้ายรวมความยาวทั้งสิ้น สองพันเจ็ดร้อย เมตร พร้อมคันกั้นน้ำและอาคารประกอบ พื้นที่รับประโยชน์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ไร่ จำนวนครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ สี่ร้อยสี่สิบห้า ครัวเรือน เมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ดำเนินการจัดตั้งคณะกรรมการกลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทานเพื่อร่วมกันบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาให้เกิดประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกร กรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ผมนายซัมสุดินเบซากำนันตำบลบางโงสโตอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสก็เมื่อก่อนที่บ้านเจเกชาวบ้านได้ทำนาทางเกษตรกรนะ ก็อยู่สักพักหนึ่งก็ขาดแคลนน้ำ นะ ใช้ทำนาไม่ได้ เลยได้ประชุมชาวบ้าน เพื่อขอโครงการที่อบต อบตก็ตอบรับว่าไม่มีงบประมาณที่ จะ ดำเนินการโครงการนี้ได้ เลยได้ประชุมชาวบ้านหลายสี่ห้าหมู่บ้าน นะขอถวายฎีกากับพระองค์ท่าน ก็เลยจะถวายฎีกาก็พระองค์ท่านตอบรับได้ ให้โครงการลงมาที่บ้านเจเกแห่งนี้ พอได้โครงการนี้มาชาวบ้าน ได้ อยู่ดีขึ้น ได้ทำนาได้เลี้ยงสัตว์ ได้ทางเกษตรทุกอย่าง ใช้ใช้น้ำบริโภคในหมู่บ้าน กับผมแนะนำ กำนันตำบลบางโงสโตและชาวบ้านตำบลบางโงสโตรู้สึกดีใจ กับพระองค์ท่านและขอให้พระองค์ท่านเสริมพระเจริญต่อไป
อาคารบังคับน้ำบ้านเจ๊เกพร้อมระบบส่งน้ำ สามารถช่วยเหลือราษฎรให้มีรายได้และชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากการมีน้ำใช้อย่างพอเพียงตลอดทั้งปี จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยพสกนิกรของพระองค์ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งของอำเภอระแงะ จังหวัดนราธิวาส